คนส่วนใหญ่จะมองมองพบชาติเนี่ยแค่ก้อนกายตรงนี้มันจะเหมือนกับนิครนน่ะนิครนเขามองแค่ก้อนกายนี้เหมือนกันเขาก็เลยบอกว่าเขายืนเฉยๆแล้วไม่ก้าวขาไปข้างหน้าไม่ก้าวมาข้างหลังไม่ขยับนิ่งๆกรรมจะหมดไปดูเหมือนจริงเหมือนกันนะถ้าคนมองแค่รูปกายเป็นหลัก แต่เขาไม่ได้มองจิตนะว่าจิตเนี่ยผู้เจ้าบอกจิตมันก็มีการมาการไปตลอดเวลาเลยและความเป็นเราเนี่ยความเป็นตัวตนของสัตว์ทั้งหลายมันอยู่ที่จิตด้วยไงไม่ก้าวไปก็จริงอ่ะแต่จิตก็ไปปึ๊บปับปึ๊บ,บ,บเคลื่อนตลอดและทุกครั้งที่เราคิดถึงสิ่งใดดําฤทิ์ถึงสิ่งใดเนี่ยผู้เจ้าบอกมันคือพบแหละใช่ไหมพบเกิดตลอดดังนั้นจิต <c oughs> สัตว์เนี่ยหลง หลงจิตก่อนแล้วจิตนี่เข้าไปตั้งอาศัยในอารมณ์นั้นๆแล้วก็หลงยึดอารมณ์อีกทีหนึ่งสิ่งที่สัตว์ไม่เคยเปลี่ยนการยึดถือก็คือจิตจิตจะเกิดดับกี่ดวงก็ตามลิงจะคว้าจิตดวงใหม่ตลอดคว้ากิ่งไม้ใหม่ตลอดที่พระเจ้าอุปมาจิตเหมือนลิงใช่ไหมดังนั้นมันจะคว้าตลอดคว้าคว้าคว้าตลอดเลยอย่างนี้ นี่คือสิ่งที่สัตว์ไม่เคยเปลี่ยนจากการยึดถือแต่ขันสีเนี่ยสัตว์จะเปลี่ยนการยึดถือได้เวลามันตั้งอาศัยในรูปเบื่อเสร็จมันก็ไปเกาะอารมณ์อื่นปล่อยรูปตอนนั้นรูปไม่มีวิญ,ญญาณคลองถ้าตายขณะนั้นความเป็นเราซึ่งอยู่ในจิตตลอดเวลามันก็จะสร้างอัตภาพใหม่ในนามาธรรมนั้นๆต่อไป ดังนั้นนามาทมต่างๆรูปธรรมเนี่ยมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเรื่อยๆจิตยังปล่อยอยู่สัตว์ยังปล่อยแต่สัตว์จะไม่เคยปล่อยสิ่งที่เรียกว่าจิตน,นี่คือความต่างมุมต่างของขันทั้งห้านะสัตว์จะเกาะจิตตลอดเลยไม่เคยพลาดจิตเปลี่ยนยังไงฉันก็ขอเกาะต่อแต่ยังข <c oughs> ันสีเนี่ยเช่นพวกทำสมาธิที่ปล่อยวางรูปได้ตั้งแต่อากาสา พวกนี้คิดดูอากาสาอายุสองหมื่นกับวิญญาณัญจานะสี่หมื่นกับอากินหกหมื่นกับพวกนี้เขาปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่ารูปไปเป็นหมื่นหมื่นกับได้เลยแต่เดี๋ยวก็หลังจากตายนั้นก็มาเกาะใหม่แต่นั่นก็คือแสดงให้เห็นว่าไอ <c oughs> ้ขันทั้งสี่เนี่ยมันยังมีการวางได้เป็นบางครั้งบางคราวนานๆแต่สัตว์จะไม่เคยวางสิ่งที่เรียกว่าจิต ดังนั้นในอากาศาก็มีจิตที่ไปรับรู้อากาศาสาในั้นสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารจะไม่มีทางปล่อยวางสิ่งที่เรียกว่าจิตนี้ได้เลยนะดังนั้นวิธีที่จะปล่อยวางคือเห็นจิตเกิดดับให้ได้นะเห็นจิตเกิดดับก็คือเอาจิตอยู่กับกายง่ายสุดนะใช่ไหมพอพอการรับรู้ในกายหายไปอ้าวอะไรหายก็จิตไง จิตหายนะในนั้นพระศาสดาก็ลงรายละเอียดเพิ่มไปอีกว่าขณะมีการมาการไปเนี่ยจะมีตายและมีเกิดนั่นแสดงว่าจิตเนี่ยไม่ได้วิ่งจากกายเราออกไปสู่อารมณ์นั้นสู่อารมณ์นี้ <c oughs> แต่แท้จริงแล้วจิตที่เกาะอ,อยู่กับกายเราเนี่ยมันดับไปสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกัน้น ซึ่งเพลินพอใจในสิ่งที่เรียกว่าจิตก็จะคว้าจิตดวงใหม่ซึ่งจิตดวงใหม่นั้นไปตั้งในอารมณ์ใดเราก็จะรู้สึกว่าอ๋อเราคิดเรื่องนี้ขึ้นมาอ่าแต่พอเรามารู้หลักการพระศาสดาคิดเรื่องอะายปุ๊บรีบละความเพลินกลับมาอยู่กับกายเราก็จะเห็นอารมณ์นั้นดับไปหรือจิตดับไปเหมือนกันอย่างนี้ดังนั้นแค่เรากลับมารู้ลมหายใจหรือเอาจิตอยู่กับกายเรื่อยๆ เราจะเห็นจิตเกิดดับตลอดเวลาโดยอัโตโนมัติเพียงแต่เรามุ่งมาสนใจสิ่งที่เรียกกันว่าจิตว่าความรู้ตอนเนี้ไปรู้อะไรรู้อะไรอยู่รู้อะไรอยู่อ,อ๋ออย่างน้อยสิ่งที่เราเห็นแน่ๆคือเรารู้ว่าจิตเนี่ยเปลี่ยนคือเป็นอนิจจังไม่เทียงมั่นคงแน่นอนว่าจิตเนี่ยเปลี่ยนแน่นอนเป็นอนิจจังสัตธานุสาลีเห็นนะ จิตเข้าสู่สมมตินิยามแล้ระบบแห่งความถูกต้องและวก้าวล่วงพ้นปุถุชนภูมิแล้วคนคนนี้ไม่ควรตายก่อนได้โสตาปฏิผลน่ะเห็นไห <c oughs> มข้อสำคัญก็เราต้องแยกสิ่งสิ่งหนึ่งออกจากจิตให้ได้ไอนีเน่เป็นเป็นเป้าหรือ, <c oughs> อ,อหรือไงใช่ก็ไดอถ้าแยกไม่ได้มันก็ไปไปเกิดอารมณ์เกิดกรรมเกิดเกิดพบอยู่นั่นแหละ ถูกต้องตอนนี้เราก็แยกได้แค่ความรู้เฉยๆแต่แยกจริงๆยังแยกไม่ได้แยกได้ด้วยสุตตะเรามีสุตตะเราเห็นละเรารู้แล้วว่าเอ๊จิตไม่ใช่เราเพราะมันเกิดดับเป็นอนัตตาอา้าวแล้วใครเป็นเรามันต้องมีอยู่สิ่งสิ่งหนึ่งนะ่ะที่มันไม่เกิดดับและมีตลอดการเพราะสิ่งที่เกิดดับละเอียดสุดก็คือจิตละไม่มีอะไรละเอียดกว่านี้ละที่เราสังเกตเห็นได้ แต่สิ่งที่เข้ามาหลงยึดจิตมันมีตลอดเนอย่างเงี้ยอ่าเราก็จะเริ่มเห็นด้วยปัญญาลนะนะหรือที่พระเจ้าเรียกว่ายถาปุตะสัมมปัญญาอย่างเงี้ยเข้าใจละแต่ยังวางมันไม่ได้ยังเข้าถึงมันไม่ได้ทีนี้จะวางยังไงก็ต้องเห็นโทษมัน เห็นโทษก็เลยต้องกลับไปดูเรื่องความไม่เที่ยงการเกิดการดับการเป็นอนัตตาและการพิจาราด้วยปัญญาว่านั่นไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ยมันมันก็มีเหตุเดียวใช่ก็คือ <c oughs> คือต้องทําให้จิตมีอารมณ์อันเดียวนะมันจะได้เกิด เกิดความเห็นที่ชัดขึ้นมาว่าว่าจิตเนี่ยมันไม่เที่ยงและมันเกิดดับเพราะขณะที่ที่เราเพลินพอใจกับจิตและคิดว่าจิตเป็นเราอยู่สัตว์ที่เข้าไปยึดจิตเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงและเกิดดับอย่างรวดเร็วความเป็นเรามันจะเคลื่อนไปพร้อมๆกันกับการเกิดดับของจิตตลอดทำให้เราไม่รู้ว่า ไม่รู้และไม่เห็นว่าจิตนี้เกิดดับเพราะความเป็นเราเนี่ยเคลื่อนไปพร้อมๆกันแต่ณวันใดย,ยมตั้งความอยากอยู่ที่อารมณ์อันเดียวปุ๊บยมจะเริ่มเห็นเลยว่าจิตนี้ไม่ใช่เราเพราะเราต้องการอย่างนี้เราสั่งอย่างนี้แต่มันไม่ได้เชื่อเราเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าเออจิตเราก็สั่งไม่ได้นะบางหรือ บางคนจะพูดว่าเออสมองกับจิตจะแยกกันยังไงก็ลองบอกสมองสั่งจิตให้อยู่เฉยๆสิใช่ไหมจิตก็ไม่ได้เชื่อจิตไม่ได้ไม่ได้สนใจอะไรกับสมองดังนั้นสมองไม่ใช่ตัวคิดตัวอะไรตัวจิตต่างหากนะที่มันเป็นคนเกิดดับเกิดดับเกิดดับงนั้นเรานั่งรู้ลมหายใจเราก็ตั้งเจตนาว่าจิตยอยู่กับลมนะอยู่กับลมเรื่อยๆนะ แล้วจิตอยู่ไหมไม่อยู่นั้นแต่ละคนไม่ได้สามารถเอาจิตอยู่กับลมได้ตลอดดังนั้นโสดาบันจึงเป็นผู้ที่รู้สิ่งที่ควรจะรู้เห็นสิ่งที่ควรจะเห็น <c oughs> สิ่งที่ควรรู้ควรเห็นของโสดาบันนั้นเราคิดเองจะคิดไม่เป็นเราเลยต้องมาดูคําของพระศาสดาสุตตะของพระองค์ว่าพระองค์บอกให้เราเห็นอะไร ถ้าพระองค์บอกให้เราเห็นสวรรค์แล้วเป็นโสดาบันก็โอเคเราพยายามไปเห็นสวรรค์กันแต่นี่พระองค์ให้เราเห็นจิตของเราเองว่ามันเวียนไปอยู่ในสี่ธรรมธาตุไม่เลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้เวลามันรู้เนี่ยมันก็จะรู้รูปบ้างเดี๋ยวไปรู้สัญญาบ้างเดี๋ยวไปรู้สังขารบ้างเดี๋ยวไปรู้เวทนาบ้างเราจะนั่งไปกี่ปีกี่เดือนก็ตามมันก็จะรู้แค่นี้เนี่ย เป็นองค์ความรู้ที่โซดาบันต้องรู้ดังนั้นเราก็จะมีกรอบในการสังเกตในการเข้าไปเห็นว่านั่งสมาธิแล้วเราจะดูอะไรก็ดูการทํางานของจิตมันไปไหนไปไหนไปไหนบ้างแล้วเราสรุปได้ไหมว่ามันเวียนไปในสี่ธรรมธาตุนี้เนี่ยถ้าเราเห็นชัดอย่างพระสัสดาเรามั่นคงตรงนี้เราก็อ๋อใช่ละเห็นอย่างพระองค์เลย แล้วเราก็สังเกตสามารถยืนยันว่าพระพุทธเจ้าพูดตรงดังนั้นเวลาเราพูดตรงกับพระุทธเจ้าก็ไม่ได้อาศัยการเชื่อเพียงอย่างเดียวหรือการฟังตามๆกันมาแต่เห็นเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนด้วยก็เลยไม่ต้องอาศัยความเกรงใจในพระศาสดาอย่างนี้ที่พระองค์บอกว่าสาวกกับเราเนี่ยกล่าวตรงกันเพราะอะไรไม่ใช่ เพราะมาเกรงใจว่าท่านเป็นศาสดาเป็นครูอาจารย์แล้วนะหรือว่าต้องการพูดเพื่อจะขัดแย้งกับพระพุทธเจ้า <c oughs> แต่จะเห็นเหมือนกันแล้วก็พูดออกมาเหมือนกันคําพูดของสาวกกับศาสดาจริงตรงกันทั้งหมดนะนะพยัญชนะโดยพยัญชนะอัฏฐะโดยอัฏฐะอย่างนีนะ้ก็จะมีที่พระองค์ได้ตรัสเอาไว้นะพราศาสดาก็เป็นเช่นเดียวกัน <c oughs> ไม่งั้นพระองค์จะบัญญัติว่าจิตมีการมาการไปได้ยังไงเพราะจิตพระองค์ก็เป็นอย่างนั้นพระองค์จึงบัญญัติออกมาได้อ๋อธรรมชาติจิตเป็นอย่างนี้มีมามีไปพระองค์ก็บัญญัติอีกว่าพิกุทั้งหลายสิ่งที่เรียกกันว่าจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้างนั้นดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปตลอดวนันตลอดคืนเกิดดับตลอดและพระองค์ก็บัญญัติอีกว่าจิตจะตั้งอาศัยได้ในทีละธาตุ ตั้งอายในรูปบ้างเวทนาบ้างสัญญาบ้างสังขารบ้างสี่ธาตุนี้ไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมาธาตุนี้เห็นนะก็ไม่ใช่เพราะว่าจิตพระองค์เนี่ยมีการมาการไปแบบของเราเลยมันเหมือนกันสัตว์โลกทั้งหมดมีปฏิจจสุบาทเหมือนกันมีการมาการไปเหมือนกันมีธรรมชาติอันนี้เหมือนกันแต่ใครจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเรากับมันไม่ใช่ตัวเดียวกันแยก ตรงนี้ออกมาแล้วเพียงแต่สังเกตว่าสิ่งนี้ทาํางานยังไงพระศาสดามีตรงนี้แล้วก็บัญญัติออกมาว่าสิ่งนี้ทาํางานยังไงดังนั้นโสดาบันจะเห็นวิญญาณไม่เวียนเลยไปจากสี่ธรรมธาตุนี้นี่ก็เป็นความรู้ของโสดาบันดังนั้นโสดาบันจึงเป็นผู้ที่รู้สิ่งที่ควรจะรู้เห็นสิ่งที่ควรจะเห็น